ไม่ไหน
เด็กๆทานข้าวอิ่มไหม
ที่ฝากกัน
อิ่มค่ะ
อิ่มครับ
อิ่มเนาะวันนี้ ได้ครับบีมหล่อห้ากล่องฝากเอ็นดูเอ็นดูครับ
ฝากเอ็นดูเด็กๆด้วยนะ
ไม่ เอ็นดูพี่ด้วยจริงเอ็นดูพี่ดิวด้วยอ่าความดันกินได้ไหม ดันแค่ไหนครับแม่ แม่มันหมดแล้วมันหมดแล้วมันหมดแล้วแต่วันนี้เสียดายไอ้ครีมไข่มุกเนาะ
ใช่
เสียดายครีมไข่มุกอ่ะ
สิ้นเดือนสิ้นเดือนนะครับ
ครีมไข่มุกไม่มีอ่ะแฟนคลับเพราะคนดูเยอะมากสิบสามล้านใจ
ไม่มีเลย
อาปอวันนี้ก่อนจากกันไปวันนี้กับแฟนคลับ วันนี้กี่โมงแล้วอีบี
บ่ายสองคร
บ่ายสองสองันาที
บ
อ่าบ่ายสองอ่ะ เรื่องราวกระแสดราม่าพี่ดิวจะถามแล้วนะตั้งใจตอบดีๆถ้าตอบไม่ดีแล้วหนูแบบนี้นะอ่ะเรื่องราวจากกระแสดราม่าต่างๆไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นเรื่องอ่ะพี่ดิวเคลียร์ประเด็นก่อนอ่ะเรื่องเซ็นสัญญา สรุปปอกับพู่กัน
ไม่ได้เซ็นครับ
ไม่ได้เซ็นค่ะ
อ่าไม่ได้เซ็นเพราะว่าเพราะว่าอ่าอะไรคะ
เพราะว่าหนูยังไม่พร้อมด้วยแล้วเพราะว่าหนูสองคนก็เพิ่งเข้ามาในวงการนี้ใหม่ๆก็เลยไม่มี
ไม่มีความรู้ทางด้านนี้เลย
อ่าแล้วก็มีใครเตือนก่อนที่จะ
ความรู้ แล้วก็พี่ดิวก็บอกว่าอย่าอย่าอย่าเพิ่งไปเซ็นนะเพราะเรายังเป็นมือใหม่อยู่
พี่ดิว
เลิศมากอ่ะตบมือ แล้วก็ ค่าตัวนะครับเจ้าของแบรนด์คนไหนที่จะจ้างอ่ะบอกค่าตัวเลยลูก
ก็ค่าตัวครับของของผมกับปอนะครับ
ก็
ก็จะคนละสองหมื่นบาท
สองชั่วโมง
ค่ะ
สองชั่วโมงครับไลฟ์สดสองชั่วโมง
ราราคานี้ก็จะเป็นราคาที่
น่ารักนะ
ราคาไม่
มาก
แล้วคน
มากแล้วก็ไม่น้อยเกินไปอยากให้ พี่ๆเจ้าของแบรนด์เขาเอ็นดูหนูค่ะเพราะว่าทุกครั้งที่หนูไปหนูก็จะไม่ได้แค่ค่าตัวหนูก็จะมีแบบของขวัญอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
อ่าถือว่าน่ารักเจ้าของแบรนด์ครับถ้าได้ยินแล้วนะติดต่อน้องมาได้นะครับ
ค่ะ
ติดต่อน้องมาได้ฝาก support น้องด้วยนะครับแล้วก็ ใครจะถามคำถามอะไรอีกมีมีประเด็นอะไรอีกจากที่ ประเด็นดราม่าอะไรต่างๆพี่พี่ก็ไม่อยากแบบดึงดราม่าแล้วเพราะว่าอยากให้น้องแบบ หนึ่งพัฒนาศักยภาพทำให้เจ้าของแบรนด์ทุกคนรักแล้วก็ขายของให้เก่งขึ้นพัฒนาตัวเองอยากจะพูดอะไรในแบบฉบับเราค่ะว่าน้องสองคนนี้สำหรับพี่ดิวนะน้องสองคนน่ะประสบการณ์น่ะหรือการขายของ skill อ่ะน้องๆเขาอาจจะไม่ได้ยังไม่ได้เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์แต่พี่บอกเลยว่าถ้าวันหนึ่งเขามาอยู่กับคนอย่างพี่ดิวหรือพี่ดิวให้การแบบ
ใช่
พี่ดิวจะเป็นคนมี inner สังเกตไหมให้หนูเก็บไปนะวันนี้ปอ ปอกับพู่กันให้หนูเก็บเก็บเอาความแบบว่า เขาเรียกว่าอะไรนะ inner ท่าทางสายตาทุกคนเวลาเจ้าของแบรนด์ของเขาจะรัก สมมุติถ้ายิ่งหนูแบบพูดเก่งพูดเก่งแบบทุกคนวันนี้ retinol นะคะเนี่ยอันนี้เป็นของพี่ดิวเลยทุกคน support พี่ดิวได้กดตะกร้าเลยค่ะอย่างเงี้ยแค่เนี้ยก็คือนี่แล้วแต่พยายามให้หนู concentrate กับกล้องแบบเวลามองกล้องเงี้ยทุกคนไม่ซื้อเลยเหรอโหแบบ ไม่ซื้อไม่เป็นไรครับก็รักเหมือนเดิมอย่างเงี้ยเข้าใจพี่ปะการขายของอย่างเงี้ยครับเพราะว่าบางทีอ่ะบางคนเขาก็ไม่ได้มีเงินทองที่มากมายอย่างเงี้ยพี่ก็อยากสอนให้หนูแบบเป็นคนที่หนึ่งมีความสามารถด้วยไม่อยากให้คนมาบอกว่าก็มีแต่ชื่อเสียงแต่ไม่มีความสามารถอย่างเงี้ยอ่าสมมติอ่ะเรตินอลค่ะอ่าอ่าลอง
ทุกคนนี่เรตินอลของพี่ดิวนะคะ ทุกคนช่วยกันซื้อนะคะ ถ้าไม่ซื้อก็ช่วยกดใจให้หนูด้วยนะคะ
เออ เออได้ได้ได้อันนี้ได้อันนี้ได้อ่ะถ้าสมมติแบบว่าวันนี้คนบอกว่าเดี๋ยวสิ้นเดือนค่อยซื้อนะคะยังไม่ไม่มีตังค์ถ้าสมมติเห็นเห็นคอมเมนต์เนี้ยสิ้นเดือนค่อยซื้อนะไม่มีตังค์ถ้าสำหรับพี่ดิวนะไม่เป็นไรเลยครับเงินเดือนออกค่อยมาอุดหนุนค่อยมา support ก็ได้วันนี้ถึงถึงแม้ว่าจะไม่มีเงินไม่มีทองอย่างน้อยๆหนูเป็นกำลังใจให้นะคะสู้ๆนะคะอย่างเงี้ย อ่ะเดี๋ยวพี่ดิวยกคำถามให้ น้องปอขอพลังงานบวกหน่อยค่ะช่วงนี้แบบมีแต่หนี้แต่สิน
สู้ๆนะคะพี่ๆถ้าพี่ๆมาดูหนู คุณพี่ๆก็จะได้รับพลังบวกจากพวกหนูด้วยนะคะ หนูเป็นกำลังใจให้นะคะ
อ่ะ เย้ อ่ะมีน้องคนนี้บอกว่ามีสมมติมีแม่คนนี้บอกว่าขายของไม่ค่อยดีเลยผู้การเป็นการขอกำลังใจจากผู้การหน่อยขายของไม่ค่อยดีเลย
อ่าพี่ๆที่กำลังท้ออยู่นะครับอย่าท้อครับ สู้ครับ เพราะว่าการท้อมันไม่ได้ช่วยให้แก้ปัญหาได้ครับ
อ่า
การสู้เท่านั้นครับที่จะช่วยแก้ปัญหาได้
เลิศเห็นไหม ก็เหมือนต้องเหมือนสอนน้องต้องเหมือนสอนน้องขายของการเรียนรู้ไม่มีวันสิ้นสุดครับแต่อย่างน้อยๆอ่ะรับแต่ในสิ่งดีๆที่พี่อ่ะมอบให้ก็คือ skill การขายของวันหนึ่งถ้าหนูอยากบางทีหนูจบเรียนจบมาหนูอยากจะเป็นพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ก็ได้เพราะว่าสื่อโซเชียลสมัยเนี้ยถ้าเราพูดให้ดีมันก็ดีถ้าเราพูดให้ร้ายหรือไม่ดีมันก็จะเป็น เป็นเป็น toxic เป็นอะไรไปแต่พี่บอกเสมอว่าวันๆเราไม่สามารถย้อนกลับได้แต่เราสามารถทำปัจจุบันให้มันดีได้หนูจะไปแก้ไขสถานการณ์เมื่อวานวันก่อนหนูย้อนกลับเวลาไม่ได้นะคะ แต่หนูทำวันนี้ให้มันดีที่สุดได้ตบมือค่ะ อ่า ขอบคุณมากครับการกตัญญูเป็นสิ่งที่ดีมากแล้วก็น้องสองคนน้องปอกี่ปอกี่เปอร์เซ็นต์แล้วเนี่ยแฟนคลับถามปอกี่เปอร์เซ็นต์หมายถึงอะไร
เออ ผมต้องขอบอกนะครับว่า
อ่าปอกี่เปอร์เซ็นต์
กี่เปอร์เซ็นต์มันไม่สำคัญครับแม้จะห้าสิบเหลือเหลือแค่ห้าสิบเปอร์เซ็นต์หรือสิบเปอร์เซ็นต์แต่ว่าผมสองคนก็รู้กันว่า ไอความรักที่มีให้กันมันมันมากแค่ไหน
อ่า อันนี้อันนี้พูดตรงๆนะปอปอกับผู้เนี่ยทุกวันนี้ก็ยังรักกันเหมือนเดิมไหมอันนี้ในฐานะพี่ชายถามเลยก็ยังมีความรักกันแบบร้อย เต็มที่
เต็มที่ครับก็มีความห่วงใย
เต็มค่ะ รักรักกันเหมือนเดิม
ให้กันอยู่
รักกันเลยทุกวันนี้แล้วพี่อยากเป็นกำลังใจให้หนูสองคนไม่ว่าอะไรก็จะเกิดขึ้นมีคนบอกว่าปอเขาบอกว่าถ้าปอมีเงินปอจะทิ้งพู่กันแน่เลยมีมีมีคอมเมนต์
หนู
อ่าอ่าเอาพูดจากใจใจนักเลงเลยใจแมนแมนหน่อยอ่ะลูกอ่ะมา
อ่าต้องต้อง ต้องบอกว่าหนูอยู่กับพู่กันมาตั้งแต่พู่กันไม่มีอะไรเลย
อ่า
หนูก็อยู่กับเขามาจนถึงทุกวันนี้ แล้วพอมันมีปัญหากัน
อ่า
ตัวหนูเองหนูก็ยังยังมีความแผลอยู่ในใจ แต่ถามว่ารักเขาไหมหนูรักเขาไม่เคยไม่รักเขาค่ะ
อ่า
แล้วก็ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นหนูไม่ทิ้งพู่กันแน่นอน
อ่า เลิศ
ค่ะ
เออ อันนี้คือหนูนักเลงแมนแมนพอไหมลูก
ค่ะแมนพอค่ะ
หนูแมนพอไหม
พอค่ะ
อ่าหนูแมนพอนะแล้วก็ยังรักกันคือไม่ไม่ไม่อย่างตอนนี้คือต่อให้มีเงินอย่าเอาเงินมาทำลายความรักนะลูก
ค่ะ
จำจำวันแรกที่เราเจอกันไว้ เลิศนะหนูทำตาเพิ่มไหมลูกทำให้มันเบิกเบิกไปเลยทำให้คนรู้เลยว่าตาไม่เศร้าน้องเป็นคนตาเศร้าเป็นคนตาง่วงไหมเป็นคนเหมือน feel ตาง่วงไหม
ใช่ค่ะ
หนูดูสายตาเขาอะ หนูหนูสายตาเขามันดูแบบ หนูลองทำตาสดใสให้สดใสดูดิหนึ่งสอง
ติง
อ่าเหมือนเดิม
เวลายิ้มเวลายิ้มอ่ะเขาจะหน้าหวาน
เออเป็นไม่เขาเป็นเด็กทุกคนเป็นเด็กมันไม่ใช่แบบอย่างพี่ดิวไง
อ่า
มันไม่ใช่พี่ดิวที่มันแบบ
สะพรึง
อย่างเงี้ยไม่ได้เด็กไงที่รักพี่ดิวจะแต่สายตาพี่ดิวกับสายตาปอคนละสายตานะที่รักสายตาพี่ดิวมันเป็นสายตาที่ตอแหลไง เออสายตาตอแหลไงสู้มาสู้กลับไงเป็นสายตาที่รู้ทุกเรื่องอ่ะสายตาปอเนี่ยจะบอกให้นะเป็นสายตาที่ innocent
เออ
ใครด่าเราอีกวะ ใครว่าเราอีกวะ ผู้การปวดพ่อปวดหัวจังเลยโทรหาพี่หนุ่มกรรชัยหน่อยผู้การปวดหัวมากปอแบบทำไงดีวะ เอาโทรหาพี่หนุ่มเอาเอาเอา กระแสโอ้ยโดนด่าอีกแล้วอย่างเงี้ยเออก็อยากจะบอกให้ทุกคนรู้ว่าน้องพึ่งเท่าไหร่ ยี่สิบ
เอ็ด
ยี่สิบเอ็ด ความดันเหรอลูก เนี่ยน้องไม้เนี่ยน้องไม้เนี่ย ไม้หนูกินข้าววันละกี่มื้อลูก วันแรกหนูวันแรกที่เจอหนูอ่ะหนูกินดีใช่ไหมลูก มันเพิ่มขึ้นมาแล้วใช่ไหม เออน้องไม้ก็ก็น่ารักเนี่ย พู่กันก็โอเคนะพู่กันโอเคขึ้นมานะช่วงนี้นะครับ อ่าได้ครับมีฉายากันป้ามีฉายากันป้าเวลาแบบเป็น เป็นแฟนกันมีฉายาป้า เรียกเรียกอะไรกันนะฉายาแบบวึงอีวึง เออ
ผมจะเรียกเขาว่าโป้งเหน่ง
โป้งเน่ง
เพราะว่าชื่อนี้มันชื่อที่พ่อเขาเรียกแล้วผมชอบชื่อนี้มากกว่า
อ๋อ
มันมันน่าเอ็นดูมากกว่า
น้องโป้งเหน่ง อ่าเออน้องโป้งแล้วเรียกเรียกอันนี้ว่ายังไงคะเรียก
หนูหนูก็เรียกพู่กันเรื่องกับเองเขาเอง
เออตอนแรกอ่ะพู่กันบอกว่าพู่กันไม่ได้ชื่อพู่กัน
ใช่ครับ
ใช่
อ่ะชื่ออะไรตอนแรก
อ่าชื่อที่เกิดมานะครับชื่อชื่อบอลครับ
อ่ะชื่อบอล
แต่ว่าย่าผมเรียกผมว่าบู้
อ่ะบู
ใช่เพราะว่า
บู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 
เพราะว่าชื่อชื่อมันคล้ายๆกับพ่อ
อ่า
ทีเนี้ยเขาเขาก็จะเรียกน้องว่าบี้ไอ้บู้ไอ้บี้เวลาไปคู่กันอะไรเงี้ย
อ๋อ อ๋อ
แล้วเวลาเข้าโรงเรียนทีนี้ผมก็เขินไม่กล้าให้เพื่อนเรียก
อ๋อน้องชื่อบี้
ชื่อ
น้อง
อ๋อ
บี
บีมครับ
อ๋อบีม
แต่ย่าเรียกว่าบี้
อ๋อ แล้วที่มาของพู่กันคืออะไรคะ
ก็เหมือนเวลาย่าไปเรียกรับจากโรงเรียนอะไรเขาก็ตะโกนไอ้บู้ไอ้บู้มานี่อะไรอย่างนี้แต่เพื่อนก็ได้ยินเพี้ยนเป็นไอ้ผู้แต่ผมก็เขินไม่กล้าจะบอกว่าเออชื่อนี้อะไรเงี้ย
อืม อื ม ดีนะไม่ชื่อลาบูบูแฟนคลับบอก <laughs> แฟนคลับนี่ก็โอ้โหน่ารักเนาะที่รักอ่ะพูดตรงนะที่มันเม้นอยู่เนี่ยซื้อซื้อของพี่ดิวหน่อยนะที่รักอ่ะพูดตรงพี่พูดตรงแหละนะครับนะเพราะว่าพี่ต้องจ่ายค่าน้ำค่าไฟสิ้นเดือนใช่ไหมพี่ติดไปกี่เดือนแล้ว
โหสี่เดือนครับ โดนตัดหม้อแล้ว
<laughs> อ่าสำหรับน้องพู่กันนะครับน้องพู่กันกับน้องโอปอทำไมชื่อแมลงปออะคะลูกทำไมไม่ชื่อแบบว่า ชื่อวึ่งชื่ออะไรอย่างเงี้ยน้องวึ่งอย่างเงี้ย
แม่บอกว่าแม่เป็นคนตั้งให้หนูค่ะ
อ่า
เขาบอกว่าอยากอยากให้หนูแบบ เป็นคนที่ บินไปตามใจตัวเองได้แบบ
โอ้โห
เขาเขาเหมือนแบบอยากให้หนู
เดี๋ยวไม่ต้องร้อง
สดใสเหมือน
อ่า
แมงปอที่มันบิน
เออ
แซวเริ่มแซว
หนูอยากนอนไหมลูก
อยากค่ะ
<laughs> จริงน้องไม่ได้นอนน้องไม่ได้นอน
หมายถึงเราต้องได้นอน
เดี๋ยวพี่เดียวจะเบรกแล้วก็ให้หนูกลับบ้านไปนอนหนูเฮ้ยหนูต้องไปนอนที่ไหน
นอนที่ไหนลูก
บนรถ
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวนะ
นอนนอนเหรอ
เฮ้ยเดี๋ยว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 ตอนเนี้ย
ก็แค่ที่นี่ก่อนดีกว่า
คือน้องทำงานที่ไหนต่อ
หนูทำงานแถวไหนต่อแถวไหนแถวไหน
หนูมีงานที่ไหนต่อไหมวันนี้
แถวไหน
แถวไหน
รังสิต
ไม่รู้ค่ะ
ใช่ครับ
โอเค
รังสิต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 พี่ดิวร้องเพลงเต้นรำ